สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโจรขโมยรถขนทุเรียนบอกอยากกินสุดท้ายขับไปจนน้ำมันหมดจะหนีก็เสียดายทุเรียนวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าที่จังหวัดชลบุรีมีพ่อค้าทุเรียนรายหนึ่งเขาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังพบว่ารถกระบะที่บรรทุกทุเรียน สองร้อย กิโลกรัมได้หายไปหลังจากจอดไว้ข้างทางโดยเจ้าของรถได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ารถของตนหายใครพบเจอช่วยแจ้งเบาะแสด้วยต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังนายเจริญพันธุน้อยอายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของรถทราบว่าเหตุเกิดขึ้นวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงสามทุ่มตนจอดรถไว้ที่ริมถนนราษฎรอุทิศเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่กระบะหลังมีทุเรียนสุก สองร้อย กิโลกรัมมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทตื่นมาตอนเช้าก็ไม่เจอรถแล้วก่อนเข้าแจ้งความและตรวจสอบกล้องวงจรปิดจนสามารถติดตามเจอรถของตัวเองจอดอยู่หน้าปั๊มเชลในพื้นที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาโดยผู้ต้องหายืนอยู่ข้างๆรถจึงแสดงตัวจับกุมทั้งนี้ทราบชื่อผู้ต้องหาคือนายสิทธิศักดิ์เหลือดีอายุ สามสิบเอ็ด ปีให้การยอมรับว่าขโมยรถมาจริงเพราะเห็นว่าไม่ได้ล็อกกุญแจลองใช้กุญแจที่เจอในรถสตาร์ทเครื่องติดจึงขับหลบหนีมาส่วนทุเรียนแกะกินไปแล้วสองลูกหลังก่อเหตุได้ขับรถไปเรื่อยๆแต่น้ำมันหมดไม่รู้จะทำยังไงจะหนีก็เสียดายทุเรียนจึงยืนเฝ้าอยู่ที่รถจนถูกตำรวจตามมาจับกุมได้ด้านผู้เสียหายกล่าวว่ารถคันที่หายไปซื้อมาในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทจะนำออกมาใช้เฉพาะหน้าทุเรียนเท่านั้นซึ่งรถสามารถใช้กุญแจอื่นๆไขสตาร์ทเครื่องได้ส่วนทุเรียนได้นำทองไปขายมาลงทุนซื้อทุเรียนมาจำหน่ายขายได้เพียงห้าวันเท่านั้นรู้สึกดีใจที่ได้ทั้งรถและทุเรียนกลับคืนมาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ